สวัสดีครับ
หล่นไปแล้ว
5 4 3 2สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โดนด่า
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวลงกา
ครัวลงกาเป็นรายการเกี่ยวกับอาหารโดยเกียรติชาติโดยเฉพาะนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชิมวิจารณญาณในการชมนะครับ กินได้กินไม่ได้ก็ลองทำกันเอาเอง
เชฟนี้นะครับเราจะมาทำอาหารในไทยแล้ววันนี้เราอยู่กับเชฟเฮงนะครับ เชฟเฮงคนดีของเรานะครับผู้จัดการของเก่งนะครับ วันนี้เชฟเฮงจะมาทำ อะไร
ให้ทาย มีมะพร้าวมีกะทิ
อ๋อ
ทำอะไรดี
วุ้นมะพร้าว
ไม่ใช่
เอามาล้างหน้า
ถูก
ไม่ใช่เอาเราดีๆ
ทำบัวลอยบัวลอย
บัวลอยไข่หวานมา
แต่เพื่อนยาก ไม่รู้อะทุกทีมันไม่ค่อยชิม
โอเคบัวลอยไข่หวานนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเมนูอาหารกันวันนี้ดีกว่า
มีอะไรบ้างอ่ะมะพร้าว
มะพร้าว
มะพร้าวแล้วก็
เราใช้มะพร้าวแบบ
มาเป็นชามเลย
บ้านแพรว มาบ้านพร้าวมะพร้าวมะพร้าวบ้านแพรวกะทิครับ
แล้วก็มี ก่อนโหกะทิสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะกะทิใช้ กี่ครั้งแล้วเนี่ย
หลายครั้งแล้วร้องเพลงให้เขาด้วย
แล้วก็มีกะทิอันนั้นก็มะพร้าวขูดเนื้อไว้
มะพร้าวเมื่อเราปอกเสร็จปุ๊บเราเอาน้ำออกล้างหน้า
ล้างหน้าเสร็จ
เสร็จแล้วก็เอาเนื้อเก็บไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็นั่นคือข้าวโพด
ข้าวโพดแกะเม็ด อันนี้คือไข่ม่วง ไข่ม่วงโดนบีบไง
ไข่ม่วง
ไข่ม่วงโดนบีบไว้ ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เราเอามาแดบนะครับเป็นต๊อกบกกี่
คืออะไร
เป็นต๊อก
สำเนียงสิ
เป็ดต๊อก ดัก
แปลว่าอะไร
ต๊อก
นั่นแหละ
ต๊อกอะต๊อกที่เป็นของอาหารเกาหลีไงแต่เราใช้เป็นต๊อกที่เป็นมันเป็นเผือกเพราะว่าวันนี้เราทำเป็นบัวลอยไข่หวานเผือกดังนั้นเราก็ต้องใช้ต๊อกที่เป็นเผือกลองมาแดบดูว่าเฮ้ยจะใส่แป้งต๊อกเข้าไปเนี่ยมันจะมีความหนึบความมันความอร่อยยังไง
อ๋ มีไส้ไหมมีไส้ไหม
แล้วก็บัวลอย
แล้วก็นี่ต๊อกใช่ไหมต๊อกเสร็จแล้วก็อันนี้
แป้งบัวลอยนะครับที่เราปั้นมาเองกับมือเย่ตบมือ
ผสมเผือกแล้วก็ข้างล่างมีสี
เผือกกับสีธรรมดานะครับปั้นเอานะครับใครอยากรู้ว่าปั้นยังไงไปซื้อเอาง่ายกว่าปัจจุบันนะ
ใช่ อันนี้แล้ว ไปซื้อเอาให้ แล้วก็อันนี้ขายไม่ได้ ต่อไปเราจะเริ่มทำกันก่อน
ขั้นตอนแรก
เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวอุ้ย
อุ้ย
แปลว่าเกลือว่าแปลว่าสุก
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปลวกก่อนลวกแป้งบัวลอย
เจ้าเพื่อนยากเหรอ
น้อยไปหน่อย เสร็จแล้วก็ ให้มันเดือดสักหน่อยก่อน แล้วเดี๋ยวจะใส่เข้าไป เดี๋ยวจะลวกแป้งไว้แล้วก็จะลวกไข่ไว้ก่อนสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวรอก่อน รอน้ำเดือดแป๊บนึงระหว่างรอน้ำเดือด ทำอะไรดี
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องเพลงให้ฟัง
อ่ะร้องเลย
ร้องโชว์หนึ่งเพลง
featuring กันได้ไหมคะ
featuring โอ
เดี๋ยว้นะเพลงอะไรไม่มีเสียง
เอาเกี่ยวกับบัวลอย
อ่ะร้องเพลงเกี่ยวกับบัวลอยหนึ่งเพลง
แรปแรปแรปนี่มันคือบัวลอยมันคือบัวลอยบัวลอยไข่หวานนะบัวลอยนั่นมันไข่หวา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 นเขาเรียกบัวลอยอ่ะมาดิ
ก่อนสิ คิดไม่ออก
มาดิ
ไข่หวานก็คือบัวลอย
ไปดิ
บัวลอยก็ต้องใส่ไข่หวาน
อะไรวะมัน
ถ้าไข่ไม่หวานก็ไม่ใช่ไข่บัวลอย เดือดแล้วเดือดแล้วเห็นไหมเริ่มเปิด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 แล้วเหมือนในกระทะทองแดงแล้วเราก็เตรียมเข้าไป เตรียมแป้งใส่เข้าไป
ว้าว
เดี๋ยวแป้งเดือดแล้วก็จะตักขึ้นมา
คนเอาด้านล่างขึ้นมานิดนึงค่ะ
คนคนคนไปทำพิธีคนสิ
ทำพิธีคน
ระหว่างนี้จะตักลงไปให้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ล้อเลียนพระเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวศรีสุวรรณฟ้องนะ
เป็นตัวละครในวรรณคดีนะ
ศรีสุวรรณ
ศรีสุวรรณเป็นน้องของพระอภัยมณี
พี่ศรีรู้ไหมทำไมเขาเรียกบัวลอย
โตสัม ไม่รู้
จริงๆเขาบอกว่าน่าจะอันนี้เดานะ
เอาแล้วมึงจะเดาทำไม
เม็ดบัว เหมือนเขาปั้นให้เป็นเม็ดบัวลอยเข้าไปไงให้มันลอยเม็ดบัวกลมๆเคยกินเม็ดบัวไหมที่ต้องแกะฝักอ่ะ
เคยค่ะคุณครู
เคยไหมคะคุณจีจี้ขา
เอาแล้วทำไมเขาไม่ใช้เม็ดบัวไปเลยจะมานั่งปั้นทำไม
แดกได้ไหมเม็ดบัว
<laughs>
เม็ดเริ่มพองแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
พ่องเหมือนคนทำเนาะ
อันนี้คือแดกเข้าไป
อ๋อแดกก่อน
ไม่ได้โดนความร้อนนะ
อ๋อ
อุ้ย
คราวนี้เราจะมาทำตัวน้ำกะทิกันนะครับ
ใช่เราจะทำน้ำกะทิแล้ว
ซึ่งเราก็จะมีใบเตยเนาะ อยู่ข้างในนะครับ ใส่กะทิ โอ้ยหอมมากเลยอะ
ระหว่าง
เราใส่หางกะทิเข้าไปไหม หัวหรือหาง
มันเป็นหัวแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเจือจางหน่อยๆเพราะว่า
กะหัว
น้ำเปล่าจะใส่น้ำเปล่าเข้าไปเจือจางนิดๆ ระหว่างนี้เราต้องคอยคนๆไว้หน่อยไม่ให้กะทิมันจับ นิดนึงเอาไปเจือจาง แต่ก็ไม่ต้องมากกำลังดีอ่ะ คุณ TACHAYA คนไว้
เชฟอยากกินแล้ว
อ่ะแป๊บนึง เกลือให้ใส่พอมีความเค็มๆหน่อยนึง
พอมีความเค็มก็คือ1ช้อนใหญ่ เราเล่น
บัวลอยมันจะหวานหวานมากเลยก็ไม่ได้ไง
ต้องมีความเค็มนะผมชอบความเค็ม
แล้วก็ใส่ที่มือลงไปหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวตอนน้ำตาลเนี่ยจะใส่ตอน ที่
เดือด
เดือดละ
สปอนเซอร์ยังไม่เข้านะครับน้ำตาลเข้าได้นะครับ
น้ำตาลมีอะไรอีกสปอนเซอร์ต้องการอะไรอีกบ้างมา
มา กะทิ
ผลไม้อะไรเข้าได้หมดเลยนะ
ผลไม้โอทงโอท็อป
ไข่เคย
ได้ทุกสิ่งอย่างบนโลกเดี๋ยวเรา create เอง
ทุกสิ่งอย่าง
ไป โอ้อยากกินแล้วครับเชฟ
หอมแล้วหอมแล้ว
เดี๋ยวเราเดือดหน่อยนึงแล้วเดี๋ยว เอาไข่ไหมเอาไข่
เอา
ไข่เค็มก่อนไหม
ผมไปเอาช้อนมาแล้ว
ผมเอาไข่เค็ม ผมเอาไข่เค็ม
อ๋อไม่ใช่นึกว่าช้อนมา
เดี๋ยวเราให้เดือดหน่อย
ผมเอาไข่เค็ม เมื่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมบัวลอยกันนะครับของเก่งจะเป็นบัวลอยไข่เค็มนะครับของพี่เองเป็น
อันนี้ให้ก๊อตชิม
ผมก็เป็น บัวลอยไข่หวาน
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราชิมดูนะครับ5 4 3 2อร่อย
ชิมดิ
อร่อยอ่ะ
ปากกา
อิ่มจ้ะ
เป็นไงหวานไหม
ไม่หวานไม่หวาน
เออไม่ค่อยหวานเนาะ
ไม่ค่อยหวานหนึ่ง
เราลองกินต๊อกดูนะว่าพอใส่ต๊อกเข้าไปพอเป็นเกาหลีฟิวชั่นกับไทยจะเป็นไง
ดีไหม
ดี
ชิมดิ
มันต๊อกเป็นต๊อกเผือกอ่ะ
เหรอ ผ่านใช่ไหม
ข้างในมีไส้ด้วยนะในต๊อกอะ เฮ้ยทางหายไปไหนวะ
จะลองกินไข่ดูนะ
พอดีไหม
อืม
ความดันขึ้นเลย
โอเค ถือว่าผ่านให้
10 คะแนนเท่าไหร่คะ
9.5 เท่าเดิม
เหรอผมให้10
อื
พี่อ่ะ
ม ยังไม่ได้ชิมไงแต่ว่าคิดว่าน่าจะให้10แต่ทำเอง
ไม่นี่ว่าอาจจะหักคะแนนนิดนึงเพราะว่าไม่ได้หวานเท่าที่อยากได้เราต้องอยากได้
โอเค
อ๋อ
หวานกว่านี้
เดี๋ยวลองชิมก่อนเดี๋ยวเขาชิมเดี๋ยวจะรู้
ครับผมก็ฝากติดตามทุกคนนะครับคราวหน้าครัวลงกาจะมาทำอะไรทุกคนได้ชิมทำอะไรทุกคนได้ทานนะครับต้องติดตามนะครับใครอยากจะให้พวกเรานะครับทำเมนูอะไรหรืออยากจะให้ไปรีวิวอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะครับสปอนเซอร์ใจดีอยากสนับสนุนนะครับก็เข้ามาสนับสนุนได้นะครับ
ใช่ถ้ากินอะไรก็บอกมา
แล้ววันนี้ลาไปก่อน
อ่ะ
วันนี้ไปแล้วนะครัวลงกาเย้เย้ว้าวว้าว
อารมณ์ซอพี่ว่าอารมณ์ซอ